สีลานิ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินนะครับผม
ติยัมปิ
วันนี้เราก็อยู่ที่วัด ดอนหนองจิกนะครับ ที่โคราช อันนี้รถเสี่ยเบิ้มครับผม
สีลานิยาจามะ
จองได้เนี่ย จองไงคะนั่น มีแต่คันหล่อๆครับผม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มาแล้วครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้อย ตรงนี้จองให้ในเงียบเด้อ
ทัง คัจฉามิ
<laughs>
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มาแล้วครับผม รถหล่อเสี่ยเจมส์
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยกปูนแค่สองลูกหอบนี่
พุทธัง
เอาแล้วเอาแล้วคำรามแล้วมานี่มานี่มานี่นี่
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แม่ดูท่อวนครับ โอ้ย
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต่อไปครับผมรถหล่อเสี่ยเจมส์
ติสรณะพะมะนังนิธิตัง
อามะ
ภันเต
เอามาแล้วมาแล้ว
ปานาติปาตาเว
มานี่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 นี่นี่นี่
อา สมาธิยามิ
วานาติปาตา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตี อย่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาแล้วครับได้ช็อตเด็ดแล้วครับผมงานนี้ อย่า เมง เอาแค่พังใช่ไหม <laughs> เอาแล้ว นี่ ทีเด็ดของงานครับผม ทีเด็ดของงาน
โอ๊ต โอ๊ต จัดการเลยโอ๊ต
ดูเบื้องหลัง ทีเด็ดของงานเลยครับผม
มาแล้ว มาดัน
ดันถึงไหมน่ะ ไม่น่าถึงนะ มาดูเสี่ยเจมส์ก่อนครับผม แน่ ทีเด็ดของงาน มาแล้วครับ 24 เอา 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 เฮ้ย แรงจริงๆ นะครับผม 24 อะไรนี่นะ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ แหม แรงจริงๆ ครับผม ตัดดู ตัดดู อ๋อ ยังไม่ได้รีแมป แหม แรงดีไป รถคอนเทนต์นะครับผม รถเสี่ยเงียบ รถคอนเทนต์นะ กอกับไฟเลย เตือนไฟไหม
หักขวา หักขวาหน่อย ขวา ขวาหน่อย ขวาหน่อย โอ้ โอ้
เอาแล้วครับผม จะทำการดึงกันแล้วครับ เอาแล้ว ไป พอ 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 หักตรงไปนู่นไหม
เดี๋ยว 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 ปลด ปลด ปลดก่อน ปลดก่อน ปลด ปลดก่อน แล้ว
ปลดแล้ว ปลดแล้ว ไป อันนี้ 24 นะครับผม 8E โอ้ย
ตัง หิตายะ
ทำการดึงใหม่นะครับผม
ข้าพเจ้าความเป็นผู้
เดินหอบด้วย เดินหอบด้วย
เตรียมดันเลย เตรียมถอยดัน
ถวายผ้าตาบางสกุลจีวร
เดี๋ยว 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 เอาไป
ไปครับ โอ้ เดี๋ยว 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 ขาด
จับเลย ให้พี่นวด
โซ่ขาดนะครับผม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอาอะไรมาคะเนี่ย หินเหรอ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณ
เล่นอะไรเนี่ย แรงแท้ๆ
แรงแท้
เอา ทีมงานสายไฟอันตะวันมาแล้วครับผม อันนี้ก็จะทำการดันกันใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้ก่อนนะครับผม มาแล้วครับผม เสี่ยเจต แรงๆ หน่อย แรงๆ หน่อย เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่านะครับผม ไปครับ ขึ้นแล้วครับผม ไม่ หูแตกอะ
โอ้ ไม่ขาดไม่เลิก เอาแม่งขาดไปเลยพี่ กลับก็ได้ เอาไป ไปมันตีไปเลยอะ
อ๋อ เดี๋ยวจะดริฟใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวดริฟ เดี๋ยวดริฟ อ๋อ มือสั่น มือสั่น เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูเสี่ยเงียบดริฟกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ
ใจเย็น ใจเย็น